ตรงนี้นะคะเราจะมาถักช่วงคอเสื้อนะคะ คอเสื้อเนี่ย อ้อจะเดินถัก X ธรรมดาเดินรอบวนคอเสื้อของเราเนี่ยค่ะแล้วก็เดินรอบลาย ช่วงตรงนี้นะคะด้านข้างเก็บรายละเอียดว่างั้นเถอะ อ้อเดินช่วงคอไปแล้ว1รอบนะคะ คราวนี้เราจะเดินอีก2รอบก็คือถัก X ธรรมดาเนี่ยนะคะวนรอบคอเสื้อของเรา พอดีอ้อแก้ลายในช่วงคอไปมันเป็นลายนั้นมันดูห่างไปคอมันไม่ตั้งนะคะ คราวนี้เดี๋ยวอ้อจะวน X อีกสัก1รอบนะคะ ตรงนี้ช่วงคอ คือช่วงคอจะไม่ได้บอกละเอียดเท่าไหร่เนาะเพราะว่า ถักแค่ X อย่างเดียวเฉยๆไม่ได้ยากอะไรนะคะ แบบนี้ค่ะอ้อจะที่ซ้ำหลายรอบเพราะว่าที่ซ้ำ2รอบเพราะว่ามัน อยากจะให้ช่วงคอมันแข็งๆอยากจะให้ช่วงคอมันตั้งขึ้นนะคะ มันคอจีนตั้ง ก็เลยจะวนรอบหลายชั้นหน่อย ถัก X ธรรมดา มันเป็นการตกแต่งแล้วนะคะก็เลย ไม่ได้พูดถึงเนาะเพราะมันเสร็จแล้ว แล้วก็ เหลือตกแต่งคอแล้วก็ใส่กระดุมจีน ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จนะคะ ใครจะวน2รอบเหมือนอ้อก็ได้เห็นไหมถ้า วน2รอบมันจะดูแข็งแข็งขึ้นเห็นไหมคะมันจะแข็งขึ้น แล้วเวลาเราถักคอจีนอ้ออยากจะให้มันเป็นคอจีนตั้งๆอยากจะให้เป็นคอจีนตั้งๆพี่ๆก็ ถักซ้ำก็ได้นะคะ มันไม่ได้ยากเลยแค่วนถัก X ธรรมดา ลายนี้นะคะใช้เก็บ ตะเข็บด้านหน้าลายของเรา แล้วก็ช่วงคอ ริมลายเป็นการริมลายใต้วงแขน เล็มนะคะ เพื่อเก็บรายละเอียดมันจะได้ดูเรียบร้อยขึ้น เอาถักซ้ำเฉยๆมันจะได้แบบ ดู เป็นคอแน่นๆแล้วก็ ตั้งๆขึ้น อยากจะให้มันแข็งอะค่ะมันอยากจะให้เป็นชั้นแรกที่แข็งๆ แบบนี้นะคะ เราจะถักสีดำเนี่ยริมตรงริมชายเสื้อ แล้วก็ เห็นไหมคะ ตรงริมชายเสื้อเราก็จะถัก X ธรรมดานะคะ เดินเก็บริมตรงนี้แล้วก็ วงแขนเสื้อเห็นไหม แบบนี้ค่ะ เราจะเก็บด้วยด้ายสีดำหรือว่าใครจะไม่เก็บชายก็ได้นะคะ แล้วก็ เราก็จะเหลือแค่ตรงเป็นกระดุมจีนด้านหน้า ตกแต่งก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ ส่วนใครจะปักก็มาปักต่อด้วยกันได้ ใครไม่ปักก็ไม่เป็นไรเนาะ อันนี้อ้อจะเดินซ้ำรอบที่2นะคะ จะเดิน X รอบเดียวก็ได้นะ ไม่ว่ากัน แต่อ้ออยากจะให้ช่วงคอเขาแข็งๆ เป็นคอจีนแบบตั้งๆ รอบที่แล้วทำลายแล้วคอมันไม่ตั้ง รอบนี้ก็เลยจะเอาช่วงคอ แข็งๆหน่อย แถวแรกเป็นคอแข็งๆเนี่ยค่ะ มันจะเป็นแข็งๆเนื้อตันๆหน่อย เห็นไหมคะ อ้อจะไปถัก X รอบวงคอตัวนี้ซ้ำ2รอบนะคะ แล้วก็มาถักตกแต่งชายตรงนี้ก็จะเดินด้วย X ธรรมดาเหมือนกับที่เราถักช่วงตรงนี้อะค่ะ เราเดินลายเดียวกัน ถัก X ธรรมดาเดินตกแต่งช่วงริมลายเฉยๆนะคะ แล้วก็ช่วงคอ ส่วนช่วงคอเนี่ยใครจะเอาแคบมากน้อยขนาดไหนเนี่ย ก็แล้วแต่ช่วงคอของแต่ละคนนะคะ มันก็จะมีแนวคอกลมๆของเราเอาไว้ให้อยู่แล้วเนาะ ก็ลองวัดขนาดทรงคอของตัวเอง แล้วก็ถัก X ตกแต่งเฉยๆ ของอ้อก็จะประมาณ 18-19 ใครที่ไม่เกินนี้ก็ ทำแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือถัก X รอบเฉยๆ มันไม่ได้มีอะไรมาก หลังจากนี้ก็จะเป็น อ้อก็จะ ถักด้วยด้ายสีแดงต่อเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไปนะคะ 3ชั้น 4ชั้นก็แล้วแต่ความ ใครจะเอาคอสูงต่ำขนาดไหนนะคะ หลังจากที่เราเดินลายตรงนี้ไปจนครบ2รอบแล้วนะคะ มันจะได้ลายฐานแรกมันจะได้แข็งๆเห็นไหม มันจะเป็นแข็งๆ คราวนี้เราจะเว้นลายเราไว้สัก1ลายนะคะ ให้เหลือไปประมาณสัก1เซนหรือ 1.5 เซนก็ได้ ขึ้นลายได้เลย เดี๋ยวเอาขออนุญาตมัดได้ก่อน กลัวมันไม่แน่นก็มัดเลย เราจะจิ้มตรงลายที่เรามัดเอาไว้ แล้วก็โผล่ออกมาเข็มอย่างนี้นะคะ ครั้งแรกมันจะดึงยากหน่อย อ้อใช้ด้ายควบ2เส้นนะคะ แล้วก็จิ้มลงไปที่รูเดิม แล้วก็ มันเหมือนเราเย็บผ้า แล้วก็ดึงออกมา แล้วก็จิ้มไปที่รูเดิมตรงนี้แหละ แล้วก็สอดเข้าไป ถักคล้ายๆถักก้นกระเป๋านะคะ จิ้มเข้าไปที่รูเดิม แล้วก็ถัก อย่างนี้นะคะ เราจะได้ลายที่ตั้งขึ้นมา เราจะได้คอจีนที่แบบมันตั้ง เพราะว่า อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยว ช่วงแรกๆมันจะยังไม่เห็นภาพ แต่ถ้าเราทำไปสักพักแล้วเราจะเห็นภาพนะ เดี๋ยวนะ ต้องทำไป ยาวๆหน่อย เห็นไหมคะ เราจะลงรูเดิมตรงนี้แหละ ลงซ้ำตรงนี้ จิ้มเข้าไป แล้วก็ โผล่ออกมา ถอด จิ้มเข้าไปตรงนี้ เหมือนเย็บผ้าค่ะ ก็ถอด จิ้มตรงนี้นะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงคอเสื้อแล้วนะ แล้วก็ถอด อย่างเงี้ยค่ะ จิ้ม แล้วก็ถอด เนื่องจากช่วงคอจีนตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นคอจีน ถ้าเป็นเสื้อผ้า ผ้าตัดเรา มันจะ เขาจะเสริมผ้า เสริมฟอง เขาจะเสริมผ้าให้มันดูช่วงคอแข็งๆ แล้วก็อยู่ทรงนะคะ แต่ว่าด้ายถักของเรา เราจะมันเสริมไม่ได้ ดังนั้นอ้อจึงถักด้ายควบเห็นไหม เราอ้อจะถักได้2เส้นนะคะ ช่วงตัวก็จะถักเส้นเดียว แต่ว่าด้วยความที่อยากให้คอเสื้อของเรามันแข็ง เราก็เลยถักได้2เส้นนะคะ แล้วก็ ถักหลักขึ้นลายตรงนี้ ลายนี้เป็นลายสันกระดูกงู มันทำให้ช่วงคอปกคอมัน แข็ง พลิกกลับตรงลายด้านหลังเห็นไหมคะ มันจะเป็นสันอย่างนี้ มันจะเป็นสันแล้วก็จะเป็นเหลี่ยมของลายขึ้นมา เราจะทำเฉพาะชั้นนี้นะคะ ชั้นแรก พอชั้นที่2เราก็จะถัก X ธรรมดากลับไปกลับมา แล้วก็จิ้มลงไปลายเดิมเห็นไหมคะ มันจะมีลายตรงนี้อยู่ จิ้มลงไปแล้วก็พลิกกลับ แล้วก็จิ้มขึ้นมา ถึงจะมาควัก เอาใหม่ มันหลุด จิ้มเข้าไป ถึงจะมาควักได้เห็นไหมคะ เราก็จะมาควักได้ออกมาเห็นไหม นี่จะจิ้มลายเข้าไปลายเดิม แล้วก็ควักเข้าไป แล้วก็ดึงออกมา จิ้มไปลายเดิม ควัก ดึง ถอด นี่ค่ะ จิ้มเข้าไปรูเดิมนั่นแหละ แล้วก็ ควักออกมา แล้วก็ค่อยๆถอด มันจะดูแข็งๆหน่อยนะคะ ช่วงแรกๆ แต่ว่ามันจะช่วยให้เป็นคอจีนตั้งขึ้นมานะคะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกสักหน่อย ทำไมนะ เห็นไหมมองเห็นไหมจ๊ะจิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไปรูเดิม แล้วก็ควักได้ออกมา มันจะทำยากๆหน่อย แต่ว่าพอผ่านไปแล้วมันจะสวย นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตรีคลิปนะคะ เราจะเข้าใจแล้วเนาะ เดี๋ยวไปดูช่วงท้ายกัน ตอนนี้เราเดินทางมาจนถึงใกล้ๆ จะถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ มองออกไหม หลังจากจบ ชั้นแรกไป พอชั้นที่สองแล้วก็ ถักปกติได้เลยนะคะ ถัก X ปกติได้เลย มันจะถัก แบบนี้เฉพาะ รอบแรกเท่านั้นเป็นฐานนะคะ มันจะเป็นฐานสันกระดูกงู ตัวนี้จะเป็นลายกระดูกงู งานจริงมันจะแข็งๆหน่อยนะคะ เพื่อที่ได้มันจะได้เป็นคอจีนตั้งได้ ถ้าไม่ทำวิธีนี้มันจะไม่ตั้ง มันจะเป็นคอ เรียบแบนเลย มันจะไม่สวยเนาะ เอาจะไม่เดินไปจนถึงลายนะคะ เอาจะเว้นไว้สัก ห่างประมาณสัก1 เซนจากช่วงรอยต่อตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราจะเผื่อเก็บลาย มุมเขาอีก คราวนี้ อีกสักหน่อยก็ได้ ดูกว้างเกินไป เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะจะเป็นลายสันกระดูกงู พอพลิกกลับมาปุ๊บตรงนี้มันจะเป็นลายแข็งๆ มันทำให้ชั้นแรกของเราตรงนี้มันจะตั้งขึ้นมาเลย มันจะเป็นคราวนี้เราจะเป็นคอจีนตั้งได้นะคะพลิกกลับค่ะ รอบที่1เสร็จแล้วนะคะนี่จะเป็นรอบที่2คราวนี้เราก็จะมาถัก X ตาม อาจจะลงยากหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เราจะถัก X ปกตินะคะตามลงตามตรงนี้ได้เลย ถักกลับไปกลับมาคราวนี้ ใครจะเอาชั้นสูงเท่าไหร่ก็แล้วแต่ความชอบได้เลยนะคะ นี่มันก็จะเราก็จะเห็นรูเห็นไหมคะ เห็นช่อง ที่เขาเอาไว้ลงอยู่ ก็จะใช้ด้ายควบนะคะ เพื่อที่คอจีนเขาจะได้ดูแข็งๆ เห็นไหมมันจะมี รูอยู่ ชั้นนี้ลายที่ตั้งมันจะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งเพราะว่ามันจะเป็นด้านใน เราสามารถทำคอตั้งได้สูง คอสูงได้ ถักไปเรื่อยๆ แล้วก็ถัก X ธรรมดา อันนี้คือรอบที่2นะคะ คนเข้าใจแล้วเนาะ มันก็จะมีรู ไหม นี่ค่ะ มันก็จะมีรูลงไว้อยู่ เดี๋ยวเราไปเจอกัน ตอน รอบที่2อีกฝั่งนู้นนะคะ อันนี้รอบที่2นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรอบที่3ชั้นคอกี่เพ้าตัวนี้ใครจะเอากี่ชั้นก็ได้นะคะ หลังจากที่ทำฐานกระดูกงูเอาไว้แล้วมันจะเป็นคอตั้งขึ้น อยู่แล้วใครจะทำสูงขนาดไหนก็ได้พลิกกลับค่ะ เห็นไหม พลิกกลับแล้วก็มาถักได้เลย นี่จะเป็นชั้นที่3แล้วนะคะ พอชั้นที่3เห็นไหมเราจะเริ่มเห็นเขาโครง ว่าเขาจะเริ่ม เห็นลายชัดแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นคอ แข็งขึ้น แล้วก็เป็นคอที่ตั้งขึ้น เห็นไหมเริ่มเป็นคอตั้งขึ้นมาแล้ว คอมันจะตั้งขึ้นเลย อยากให้เป็นคอจีนตั้งๆ ชั้นที่4จะทำไปจนถึง4ชั้น5ชั้น6ชั้นแล้วแต่ใครชอบ คอจีนสูงต่ำขนาดไหนนะคะ ทำได้หมดเลย ลายนี้คอจะตั้งขึ้นมาสวย เห็นไหมคะ อันนี้คือชั้นที่3ตัวนี้จะเป็นรอบที่6นะคะ คืออ้อจะไม่เอาคอจีนตั้งสูงมาก เพราะว่าอ้อตัวอ้วน ดังนั้นอ้อจะเอาคอจีนตั้งพอประมาณนะคะ ไม่ได้เอาตั้งแบบสูงมาก เพราะว่า เราตัวอ้วนแล้วมันคอสั้น แต่ถ้าคนไหน ถ้าปกติคอจีนเขาจะเอาสูงหน่อย เป็นเปิ้ลใหญ่สูงหน่อยนะคะ แต่คราวนี้เขาเอาตัวอ้วนอ้อก็จะเอาแค่6ชั้นก็พอ ส่วนใครอยากได้คอจีนที่สูงๆหน่อย ก็ถักมากกว่านี้ก็ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นรอบที่6นะ แล้วหลังจากถักรอบสุดท้ายแล้วเราก็จะเอาตกแต่งด้วยเอาสีดำได้สีดำมาเล็มตรงขอบตรงริมตรงนี้นะคะอ้อจะไม่เอากว้างมากอ้อจะเอา6ชั้นเท่านั้นเองนะ ก็ เราก็จะเหลือตกแต่งตรงช่วงริมลายแล้วก็ใส่กระดุมนะคะ ตรงนี้อ้อจะเอาแค่ประมาณ 5 ชั้น 6 ชั้นนะคะ ส่วนใครจะเอาคอ สูงมากกว่านี้ เท่าไหร่ก็ได้ตามความชอบได้เลยนะคะ อ้อทำสูงมากไม่ได้เพราะว่า ตัวอ้วน ถ้าเราทำชั้นคอ สูงมากเกินไปเราจะ เป็นคนคอตันทันทีเลย ปกติก็ใส่เสื้อคอจีนก็ตันมากพอแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นเราตัวใหญ่เราทำคอสูงมากไม่ได้นะคะ ก็เลยทำคอสั้นๆ ทำคอชั้นคอไม่สูงมาก ส่วนคนไหนชอบคอสูงก็ทำสูงได้เลยนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับสาวไซส์ใหญ่นะ ถ้าเราทำชั้นคอที่ สูงมากเกินไปกว่านี้เราจะดูคอตันนะคะ ดังนั้นก็พอประมาณ อันนี้ถือว่าใหญ่แล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูคอเต็มๆ เห็นไหมคะ ถ้าจะเป็นลายสันกระดูกงูตรงนี้มันจะช่วยพยุงให้คอจีนมันจะตั้งอย่างนี้เลย นี่มันตั้งตามลายเลยนะคะ มันจะเป็นคอกลมๆอย่างนี้เลย อันนี้เรายังไม่ได้รีดนะคะ พอเรารีดมันก็จะเข้ารูป เห็นไหม มันก็จะเข้า ร่องเข้ารอยอย่างนี้เลย มันก็จะเป็นอย่างนี้ พอเราใส่ กระดุมใส่อะไรเข้าไปแล้ว กระดุมจีนเข้าไปแล้ว มันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ ลายมันก็จะอยู่อย่างนี้ เราจะไม่ทำคอติดกัน เพราะว่าเราจะเว้นไว้หน่อยนะคะ เห็นไหม เราจะเว้นไว้หน่อยนึง แล้วหลังจากเห็นมันก็จะเป็น พอเราถักเสร็จมันก็จะคอ นี่เราไม่ได้ทำอะไรเลย มันก็ จะตั้ง เพราะว่าเราทำลายสันกระดูกงูตรงไว้ด้านใน เห็นไหมคะ มันเป็นลายสันกระดูกงูเอาไว้ด้านใน มันก็ช่วยพยุงคอให้เรา ทำให้คอช่วงคอมันแข็งแล้วก็ตั้งขึ้นนะคะ แบบไม่ต้องใส่ซับในเหมือนผ้าเลย มันก็จะเป็นคอตั้งแบบนี้อัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งขอบ ริมขอบเราก็จะเก็บด้วย X ลายริมตรงนี้นะคะ ขอบขอบเก็บขอบตรงนี้ให้เรียบร้อยก็เป็นอันว่าเสร็จ เก็บริมลายตรงนี้นะคะ เก็บยากเหลือเกิน เอาไว้หน่อย สาธิตดีไหม หรือว่าไม่ต้องสาธิตเนี่ยค่ะ เราก็จะเดินเก็บริมลายของเราไปธรรมดานี่แหละค่ะ ก็ถัก X ธรรมดา เดินเก็บริมลาย ให้มัน เรียบร้อยเฉยๆ เนี่ยค่ะ เดินเก็บริมลายแบบนี้ไปเรื่อยๆ มันก็ แบบนี้ค่ะ เดินค่อยๆเก็บริมลายไป เนี่ยจ้ะ ค่อยๆเก็บริมลายไปนะจ๊ะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะเก็บริมลายไปแบบนี้ แล้วเหลือจากนั้นเราก็จะมาใส่กระดุมนะคะ กระดุมเราจะถักเอานะ เพราะว่าอ้อหากระดุมจีนที่ถูกใจไม่ค่อยมี มันจะใหญ่เกินไป คนไหนจะซื้อกระดุมจีนมาเย็บติดเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลย แบบนี้นะคะ เราจะถักริมลายไปเรื่อยๆ จะเสร็จ ขออนุญาตรีคลิปนะคะ คราวนี้เสร็จแล้วนะคะ เราเดินตกแต่งริมลาย ตรงนี้ก็เดินด้วย X ธรรมดาเนี่ยนะคะ เดินให้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงชายเสื้อตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะซื้อกระดุมจีนมาติดตรงนี้ได้เลย หรือจะถักใส่ก็ได้นะคะ หรือจะซื้อมาติดก็ได้ แขนแล้วก็เดินริมลาย เดินด้วย X ธรรมดาให้หมดนะคะ นี่ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ ก็เหลือแค่ใส่กระดุมจีน กระดุมจีนแล้วก็ซื้อมาเย็บติดตามขนาดตรงนี้นะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จ กระดุมจีนน่าจะประมาณ 6 อัน 1 2 3 4 เอ้ย 1 2 3 4 5 5 ตัวนะคะ ก็เนี่ย ช่วงละประมาณ 4 นิ้วนะคะ จากตรงนี้มาตรงนี้ห่างกันประมาณ 4 นิ้ว ก็ใช้กระดุมจีนประมาณ 5 ตัวนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จ ส่วนใครอยากจะขยายช่วงลายตรงนี้เหมือนอ้อก็ถักลายเชื่อมต่อยาวความยาวมาได้เลย ความยาวชิ้นหลังอ้อต่อมาสักพักแล้วนะคะ ใครอยากทำยาวถึงเข่ายาวเป็นชุดยาวแสกยาวเป็นเดรสยาวก็ถักต่อความยาวมาได้เลยนะคะ เอาตามชอบได้เลย อ้อก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวก็จะเป็นงานปักแล้ว คราวนี้ก็จะเป็นงานปัก ปักลงฝั่งตรงนี้ก็จะอ้อก็จะปักดอกบัวตันนะคะ คราวนี้คลิปช่วงคอก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ เห็นไหมจะเป็นคอจีนตั้งนี่เรายังไม่ได้รีดนะคะ งานเพิ่งเสร็จเลยยังไม่ได้รีดยังไม่ได้ทำยังไม่ได้จัดทรง แต่ว่าเขาอยู่ทรงของเขาเองแล้วนะ เจอกันในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ